วิธีการ Zero Flow ของ Mass Flow Yokogawa นะครับ ก่อนทำการ Zero ต้องทำการบล็อกวาล์วหน้าและหลังของ Flow นะครับ วิธีการกดก็คือกดเซตค้างไว้สองวินะครับ กดอีกครั้งหนึ่ง เลื่อนหาคำว่า Diagnostic and Service นะครับ คราวนี้เราก็มาดูหาคำว่า Auto Zero นะครับ กดเข้าไป หาคำว่า Auto Zero อี เอ็กซ์ อี นะครับ กดเข้าไป อ่า เลือก Execute นะครับ กดอีกครั้งหนึ่ง จากนั้นเครื่องจะทำการ Zero อ่า อันนี้มีเวลา สามสิบ วินาทีนะครับ อ่า เครื่อง Zero ได้ลบสองร้อยสิบหก กิโลกรัมต่อชั่วโมงครับ เขาจะให้เราเซฟวันที่นะครับ อ่า อ่า เครื่องก็จะบอกว่า Zero เกิน range ที่กำหนดนะครับ ขึ้น เอ แซด out of range นะครับ ถ้าเราจะดูค่าที่เรา Zero ไว้ก็ดูได้ที่ Auto Zero Value นะครับ อ่า ก็จะเป็นค่าที่เรา Zero ได้ค่าเมื่อกี้ครับ อ่า อันนี้เป็นการตั้งเวลาเมื่อ เมื่อที่เรา Zero เมื่อกี้ก็คือตั้งได้เป็น สามสิบ วิกับ สาม นาทีนะครับ อ่า โอเคครับ กดคู่เพื่อทำการออกนะครับ โอเคครับ